อ่ะสวัสดีครับ โอนฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้จะพาเบิงเถียงนานะครับ ตามมาเลยครับ เถียงนาสองชั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็ก เสานี่เป็นเหล็กสามคูณสามนะครับ สามคูณสาม หกเมตรตั้งตรงไปเลยครับสี่เสานะครับ สี่เสา แล้วก็มีเหล็ก สองคูณหนึ่งค้ำไว้นะครับ อ่านะครับไปเบิ้งเทิงครับอ่าเบิ้งบันไดนะครับพี่น้องนะครับ บันไดนี่ก็เป็น นี่แหละหัวเสานะครับ ที่มันเหลือ ตัดไปเฮ็ดบันไดแล้วก็เหล็กที่เหลือนะครับ ไปขึ้นไปเลย ตากล้องกำลังขึ้นมานะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็มีความสูงเป็นทรงโมเดิร์นนะครับทั้งนี้สูงกว่า ทั้งนั้นนะครับ อันนี้สูงประมาณ สามเมตรนะครับ ความสูงของชั้นแรกนะครับนี่ก็ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับสรุปลงไป นะครับ มุงด้วยอลูซิงนะครับอลูซิงครับ เหล็กก็ใส่สามตัวนะครับหนึ่งสองสามเป็นเหล็ก ตัวซี่นะครับเหล็กตัวซี่ อ่าแล้วก็ออกแบบนะครับนี่ นี่ เป็นหน้าต่างแบบโบราณนี่ อ่าเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ อ่าเจียงหน้าทั้งผลนะครับ ต้นมะพร้าวเนี่ย อ่าชมควายทางนี้ครับ ชมควาย กำลังกินหญ้า อ่าวันที่นี้เขากะ อันนี้ก็แอมไว้เพื่อกันแดดนะครับ แล้วก็เล็กสองมา อันนี้ก็เป็นตะไคร่ นะครับลวดทักนะครับ การตกครับ ให้มี ให้มันโล่งนะครับให้มันโล่งไม่ให้บ่กั้นไว้ แบบปิดนะครับโล่งๆนะครับ แป้นพื้นนะครับ พี่น้องอันนี้เบื้องแป้นพื้นนะครับนะครับ เป็นแผ่นยิบซ้ำนะครับ หนา สิบมิลนะครับ แผ่นละห้าร้อยกว่าบาทนะครับนี่ เบื้องวิวได้หมุน ได้สามร้อยแปดสิบองศานะครับ ทางนี้ก็ กันแดดนี่มาเศร้าครับ จริงๆแล้วก็เป็นอลูซิงธรรมดาเลยนะครับ ถ้าประกันนี่แดดสิเข้านะครับ ถ้าประกันนี่แดดสิเข้า นะครับ อ่าพื้นที่ต้องเพิ่มมันตรงนี้ห้องเครื่องนี้นะครับ สามคูณสามนะครับพี่น้องสามคูณสาม นี่ก็ต่อไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แผนกูนอนครับนี่ครับ แผนอูนอนนะครับ แผนอูนอน ร่มเย็นสวยๆนี่ ไว้มีก็มีแสงแสงจากนี้อยู่ห้องจะปิดหน้าต่าง มันจะปิดหน้าต่างก่อน ปิดหน้าต่างนี่ ปึ๊บ แสงก็หายแล้ว โอ้ เราก็นอนทางไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ ไฟก็ต่อมาแล้วพี่น้องครับนี่ทั้งนี้นะครับ นี่ ไฟต่อมาแล้วครับเนื่องจากพัดลมออกมาแต่ว่าตอนนี้ ช่วงปีใหม่นะครับวันที่หนึ่ง นะครับสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนนะครับ อันนี้เข้าไปเบื้องข้างล่างนะครับ อันนี้ผมบอกกล้องจับตะกล้องก่อนมันตก นี่ถ่ายมุม ไกลให้เบิ้งครับ นี่ ตรงข้างล่างตรงนี้ก็สูงอยู่ ประมาณ สองเมตรห้าสิบนะครับ นี่เถียงนา สองชั้นนะครับราคา หมื่นห้านะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้แล้ว สามสี่ปีแล้วครับ สามสี่ปีแล้ว นะครับ เป็นแนวทางนะครับผู้ใด กำลังคิดสิเฮ็ดอยู่นะครับต้องมีเวลานะครับนี่ กกม่วงต้นนี้ก็ สี่ปี มะพร้าวนี่ก็สามปีนะครับถ้าได้กินหมากอยู่ครับ นี่ก็เป็นสระน้ำนะครับ ปลาก็พอสมควรครับหลายเพราะว่าบ่ค่อยได้ กินจักเทื่อนะครับ เป็นต้นกล้วยนะครับขาดบ่ได้ต้นกล้วยนี่ปลูกง่ายไหม ปลูกง่ายสุดก็ต้นกล้วยอ่ะ นั่นจะเป็น ฝูงควายนะครับไปไก่พูนครับ ตัวละแสนกว่าบาทนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปสนใจคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายใกล้ให้เบิ้งนะครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกสร้างอุดรนะครับ มันอยู่ไกลโพด เดี๋ยวเขาถ่ายนี่นะครับ มานี่กกไผ่ กกม่วงนี่กับปลูกง่ายครับนี่ ปลูกง่าย ทั้งนั้นจะเป็นยูคาครับ ยูคาเพื่อที่จะเอาไว้ไม่เป็นไส้สอยนะครับ กระทั่งนี้ก็เป็น หมองเลี้ยงหมู นะครับ แต่ว่าก็เศร้าเลี้ยงแล้วเพราะว่า ไม่มีเวลาดูแลนะครับพ่อป่วย ก็เลยไปฝ่ออยู่โรงพยาบาลเป็นเป็นเป็น สิบกว่ามือพุ่นละนะครับ นี่ หมองจอดรถอีแท็กครับ นี่ก็เป็น ไฮหน้านะครับ อ่า วันนี้ก็มารีวิว เถียงนานะครับราคาหมื่นหายเบิ้งนะครับ สวัสดีปีใหม่ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อ่าฟาร์มชาแนลนะครับสวัสดีครับ